นะครับ อันนี้ลูกค้าส่ง <coughs> ส่งเครื่องมาขายอันนี้อยู่ สมุทรสาครนะครับ อันนี้ ครับ แกะเลยครับ นี่ครับ ดูเครื่องกันเลยนะครับ <coughs> แบตหมดนะครับ ตัวนี้รอยเยอะ ข้างหลังรอยเยอะนะครับ ตัวนี้ อืม แบตไม่มีครับ โอเคครับ